สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม หลังจากที่ดาวรุ่งไทยจะไม่มีรุ่นพี่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ดาวรุ่งไทยจะไม่มีรุ่นพี่แล้ว จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นเจ้าของโพสต์กล่าวว่า ดูสิ ชัชชุอรและพิมพิชยา เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แต่มีความกล้าหาญในการต่อสู้อย่างแท้จริง ที่พวกเธอมีความโหดเหี้ยมก็เพราะว่า พวกเธอติดทีมชาติมาตั้งแต่อายุอย่างน้อย นี่ยังไม่กล่าวถึงอัจฉราพรอีกนะ เธอมีสไตล์การต่อสู้ที่สามารถทดแทนกันได้ตลอดเวลา และที่กำลังจะมาในอีกไม่ช้านี้ก็คือวิภาวี แม้ว่าสาวๆจะมีรูปร่างที่ไม่สูงใหญ่มากนัก แต่การตีบอลสามเมตร ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นการต่อสู้ระหว่าง โฟที ดินทุย คิวชิง บีทูเยน ปะทะ ชัชชุอร พิมพิชยา อัจฉราพร และวิภาวี ในซีเกมครั้งต่อไป โดยในปีนี้ ประเทศไทยจะได้ฤกษ์ฟอร์มทีมชุดใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า พวกเธอติดทีมชาติมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้ว เพราะว่าตอนนี้เมื่อเวียดนามพบกับไทย ไทยก็มักจะตีบอลสามเมตรตลอดเลย เมื่อเซตก็ยังคงเป็นพรพันธ์ ซึ่งเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม มีความกล้าในการเล่น มุมมองท่านต่อมาครับ ในแง่ของการประสานงานกัน ทีมไทยยังคงดีกว่าเวียดนาม และมือเซตของไทยก็ยังแข็งแกร่งมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เอาเวียดนามมาเปรียบเทียบกับไทยได้ด้วยเหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าไม่เปรียบเทียบกับไทย แล้วจะให้ไปเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเหรอ แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เอาชนะอินโดกับฟิลิปปินส์อย่างยากเลย ส่วนประเทศไทยเขาอยู่ในระดับโลกแล้ว จากนั้นเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า ระดับโลกตอนที่มีหกเซียนอยู่ หลังจากหกเซียนออกไปแล้ว รุ่นอื่นก็ไม่สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้เลย จะมาอ้างว่าไประดับโลกได้ยังไง และก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า รุ่นนั้นก็สามารถเอาชนะทีมระดับโลกมาได้หลายทีมแล้วนะ ตอนนี้พวกเรามาโฟกัสในการเอาชนะอินโดกับฟิลิปปินส์ให้ได้ก่อนเถอะ ผู้เล่นฟิลิปปินส์ที่กำลังเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น ไม่ได้สร้างความยากลำบากให้กับแค่เวียดนามเท่านั้น แต่ยังสร้างความยากลำบากให้กับไทยด้วย จากนั้นเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า เมื่อเปรียบเทียบ เราก็ต้องเปรียบเทียบกับทีมที่มีระดับสูงกว่า ใครจะไปเปรียบเทียบกับทีมที่มีระดับต่ำกว่าล่ะ การมองโลกในแง่ร้ายเกินไป จะทำให้กลายเป็นคนอ่อนแอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบกลับว่า ไม่ใช่นะ ฉันพูดถึงผู้เล่นฟิลิปปินส์ที่กำลังเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น ระยะการตบถือว่าสูง แล้วเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า ซานเทียโกตอนที่พบกับทีมเวียดนาม ยังดูเหนื่อยๆเลยนะ จากนั้นท่านเดิมก็เข้ามาตอบกลับว่า ไม่ใช่แค่เวียดนามเท่านั้น แต่ยังเป็นประเทศไทยด้วย แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาปิดท้ายว่า อัจฉราพรในช่วงพีคๆก็ยังคงน่ากลัว และยิ่งน่ากลัวมากขึ้น เมื่อมีพิมพิชยาและชัชชุอร เมื่อพูดถึงมือเซตอย่างพรพันธ์ เธอก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านุสราเท่าไหร่เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พิมพิชยาและชัชชุอรในช่วงที่ฟิตๆนะ กระโดดได้สูงมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าอัจฉราพรกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้ง เธอก็จะต้องแบกทีม คอมเมนต์ท่านมาครับ สิ่งที่สำคัญยังคงเป็นการรับบอลแรก ถ้าบอลแรกของพวกเราดี พวกเราก็จะสามารถปรับใช้กลยุทธ์ต่างๆได้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทีมไทยมีไพ่ของการเล่นที่หลากหลาย อย่างพิมพิชยา ถ้าเธออยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดี ทีมของพวกเราก็ไม่สามารถเทียบได้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ดูอย่างโซกะและมายูในทีมญี่ปุ่นสิ ชุด ยู ยี่สิบ แต่ก็ยังสามารถเป็นแชมป์เอเชียได้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า พวกเธอผ่านการเล่นในเกมระดับโลกมาแล้ว ดังนั้นจึงมีความกล้าในการเล่นมากอยู่แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะ แม้ว่าจะเพิ่งฟอร์มทีมใหม่ แต่ทีมดาวรุ่งของไทยก็ยังคงมีเสถียรภาพมากกว่าเวียดนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งมือเซต ถึงจะไม่ค่อยมีความหวังมากนัก แต่ก็หวังว่าเมื่อเวียดนามพบกับไทย ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ก็ขอให้สร้างความยากลำบากให้กับทีมไทยได้นะ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า มันฟังดูแปลกๆในหลายๆ ครั้ง กับสถานะของผู้เล่นชุดใหม่ในแต่ละปี ประเทศไทยมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ มีแค่บิทูเยนเท่านั้นที่จะสู้กับทีมไทยได้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเราแพ้ในตำแหน่งมือเซต แล้วเจ้าคอมเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ต้องเสริมในเรื่องของการรับบอลแรก จากนั้นท่านเดิมก็เข้ามาตอบกลับว่า พวกเขายังคงมีมือเซตที่ยอดเยี่ยมอย่างพรพันธ์ แต่มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับไทย ถ้าหากต้องไปแข่งขันนอกเอเชีย ถ้าไม่มีนุสราแล้ว นุสราแบกทีมชาติไทยเอาไว้ครึ่งทีม และเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ตอนนี้ทีมชาติไทยก็แค่ยึดติดกับหกเซียนอยู่เท่านั้น ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า บิทูเยน ผ่านบอลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบว่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือบอลแรกของเวียดนามนั่นแหละ แล้วเจ้าคอมเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า แต่ถ้าหากสภาพจิตใจดี เดี๋ยวบอลแรกก็โอเคเองแหละ จากนั้นเมนบนก็เข้ามาปิดท้ายว่า บิทูเยน มีลักษณะการแกว่งมือตบคล้ายๆกับจูถิงเลยนะ คอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านต่อมาครับ ก็แค่ฟื้นฟูในเรื่องของเกมป้องกันและการรับบอลแรกให้ดี ทั้งสองทีมมีความเท่าเทียมกันในหลายๆด้าน ตำแหน่งบอลเร็วก็พอๆกัน ตำแหน่งบีหลังและตำแหน่งหัวเสาก็พอๆกัน พวกเราแพ้แค่ในตำแหน่งของมือเซตเท่านั้น จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่เมื่อนุสราไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมแล้ว ก็น่าจะเป็นพรพันธ์จับคู่กับทิชายาหรือไม่ก็โสรยา และเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า น่าจะเป็นทิชายา หรือไม่ก็ณัฐนิชา เพราะว่าโสรยาดูเหมือนฟอร์มจะตกลงไปแล้ว ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า มันขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทีมสตาฟโค้ช แต่โดยส่วนตัวแล้ว ฉันคิดว่าน่าจะเป็นทิชายา แล้วเม้นบนก็เข้ามาตอบกลับว่า ทิชายาติดทีมชาติมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ในการแข่งขันที่เวียดนาม จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ฉันยังคงคิดว่าทาเคชิตะ ยังคงเหนือกว่านุสราอยู่มากนะ ต่อมาเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ทาเคชิตะ ต้องเปรียบเทียบกับเฟิงคุน และอลิชาแกลส ซึ่งนุสรายังไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยซ้ำ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า มีแค่ตำแหน่ง middle block เท่านั้น ที่พวกเราพอจะเทียบได้ แต่บอลแรกและบอลหลักของไทยดีกว่าพวกเรา เป็นเพราะว่าไทยเจอกับทีมที่แข็งแกร่งบอลแรกจึงเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเทียบกับเวียดนามแล้วไทยกินขาดเลย จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอ่อนแอเมื่อพบกับทีมระดับโลก แต่เวียดนามก็ยังคงตามหลังพวกเขาอยู่มาก จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า พวกเขายังคงดีกว่าพวกเรา หวังว่าเวียดนาม จะทำผลงานได้ดีเมื่อพบกับทีมเยาวชนของไทยนะ แล้วเจ้าของเมนก็เข้ามาปิดท้ายว่า จะแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอเดี๋ยวก็รู้ รอดูว่าเมื่อหกเซียนออกไปจากทีมชาติไทยแล้วจะเป็นยังไง และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายแสดงความคิดเห็นไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ โดยเขากล่าวว่า ปีนี้อาเซียนกลางปียังคงดำเนินต่อไป โอกาสของเวียดนามดูเหมือนจะเพิ่มมากกว่าเมื่อปีที่แล้ว และรายการนี้ ก็จะใช้เพื่อทดสอบสำหรับซีเกมในบ้านในปีหน้าด้วย โดยในแต่ละทีม มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากเลยทีเดียว ทีมไทย แม้ว่าผู้เล่นรุ่นพี่จะยังไม่ประกาศเลิกเล่นอย่างเป็นทางการ แต่ความเป็นไปได้ที่จะเข้าร่วมก็ถือว่าน้อยมาก นี่ยังไม่ได้กล่าวถึงทัดดาวและพรพันธ์ ที่กำลังเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นด้วยนะ ทีมอินโดนีเซีย เจ้าหญิงมังกะนังเลิกเล่นไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนผู้เล่นชุดที่เหลือก็ยังถือว่าดีมาก ซึ่งอินโดนีเซียจะนำผู้เล่นเมื่อปีที่แล้วมาใช้แข่งขันในปีนี้ ทีมฟิลิปปินส์ ซานเทียโก ไม่น่าจะได้กลับมาร่วมทีม เพราะว่าเธอต้องเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น เมื่อปีที่แล้ว ผู้เล่นโอนสัญชาติอย่างคาเลเมา ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เล่นในรายการซีเกม เธอจึงขอถอนตัวและกลับอเมริกาไปแล้ว และที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือ ทีมเวียดนาม มีผู้เล่นอย่างเหงียนซวนเพิ่มเข้ามา และถ้าเป็นไปได้ ก็อาจจะมีบิทูเยนด้วย และการกลับมาของดินทุย จะทำให้เวียดนามแข็งแกร่งขึ้นมาก และที่ยากที่สุดเลยก็คือตำแหน่งมือเซต เมื่อคุณต้องเลือกผู้เล่นสองในสามคน ได้แก่ลินซี ลำอวน และทูฮวย ฉันต้องการลิสต์รายชื่อผู้เล่นที่มีโอกาสดังนี้ ตำแหน่งหัวเสา โฟที ในวงเล็บแน่นอน เหงียนซวน ดินถุย ทูลิน และนูควิน ตำแหน่งบอลเร็ว บุยงา ในวงเล็บแน่นอน เลถุย ลูฮเว เหงียนชิง และบิทุย ตำแหน่งมือเซต ลินชี ลำอวน และทูฮวย ตำแหน่ง opposite hitter คิวชิง ในวงเล็บแน่นอน และบิทูเยน ตำแหน่งลิเบโร ทันทูเยน ทันเลียน และลิลี่ จากทั้งหมด สิบแปด คนนี้ ถือเป็นเรื่องยากที่จะเลือกให้เหลือแค่ สิบสี่ คน ฉันหวังว่าโค้ชเคียสจะให้โอกาสทุกคนได้แสดงความสามารถของพวกเขาออกมานะ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม หลังจากที่ดาวรุ่งไทยจะไม่มีรุ่นพี่แล้ว หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ